เสือไม่ท้อพร้อมคุยสัญญาใหม่นาบรี้ต่อไปนะ มาเน่แก้ตัวแค่ล้อเล่นพูดเรื่องลาหงแดง Liverpool ในครั้งนี้ เลวันดอฟสกี้เตรียมจะงัดข้อไม่ร่วมทัพช่วงปรีซั่นในครั้งนี้ ตกลงจะเอาไหมประธานบาเยิร์นเปิดใจกรณีพี่เสือสนใจคว้าตัวซาดิโอมาเน่
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว แซนาบรีแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปียังคงเป็นผู้เล่นกำลังสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกที่สโมสรพยายามจะเจรจาเรื่องข้อตกลงใหม่กับนักเตะต่อไปซึ่งทางแฮร์เบิร์ตไฮเนอร์ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยอมรับว่าการเจรจาเรื่องข้อตกลงใหม่กับทางแซนาบรีนั้นมีความยุ่งยากซับซ้อนแต่ก็ยังให้คำมั่นใจนะว่าเสือใต้จะพยายามเพื่อจะขยายสัญญากับแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ต่อไปตามการรายงานจากทางบิลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยนาบรีนั้นมีสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นแม้ว่าทางบาเยิร์นมิวนิกจะพยายามโน้มน้าวให้นักเตะทำข้อตกลงใหม่กับสโมสรใหม่ก็ตามทีแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้โดยมีการรายงานนะว่าแนวรุกวัย สิบเก้า ปีรายนี้ปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดแม้ว่าทีมดังจากแคว้นบาวาเรียจะเสนอค่าจ้างให้ถึงปีละประมาณ สิบเก้า ล้านยูโรก็ตามทีเราได้พูดคุยกับทางแซมมาแล้วเป็นเวลานานแล้วโชคไม่ดีที่ยังไม่มีการทำข้อตกลงกันกับทางไฮเดอร์เผยมีแนวคิดที่แตกต่างกันเล็กน้อยเรานั้นกำลังดำเนินการเพื่อสิ่งสิ่งนั้นจากปัญหาดังกล่าวทำให้มีหลายสโมสรสนใจดึงนาบรีไปร่วมทีมทั้งทาง Liverpool อาร์เซนอลและก็ Real Madrid พร้อมการรายงานเพิ่มเติมจากสื่อเมืองเบียร์ที่อ้างมาว่าทีมเสือใต้ตั้งค่าตัวแนวรุกไว้สเปนรายนี้เอาไว้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหากพวกเขาไม่สามารถทำข้อตกลงใหม่กับนักเตะได้ในครั้งนี้ ซาดิโอมาเน่กองหน้าของทาง Liverpool แก้ตัวคำพูดก่อนหน้านี้ที่บอกนะว่าชาวเซเนกัลมากกว่าครึ่งหนึ่งอยากจะให้ตนเองย้ายออกจากสโมสรว่าเป็นเพียงแค่การล้อเล่นเท่านั้นซึ่งสตาร์วัย สามสิบ ปีรายนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วทั้งโลกหลังจากที่ออกมาพูดก่อนหน้านี้นะว่าผู้คนที่บ้านเกิด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการจะให้ตนนั้นย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งตนเองก็จะทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างไรก็ตามเจ้าตัวถูกถามอีกครั้งถึงเรื่องนี้ทางมาเน่ก็ชี้แจงสิ่งที่พูดออกไปมาว่าเป็นการล้อเล่นแค่เท่านั้นแต่ก็ไม่ได้ยืนยันเรื่องอนาคตของตนเองว่าจะเป็นเช่นไร โดยเมื่อวานนี้ที่ผมพูดไปเป็นการล้อเล่นนิดหน่อยนะแล้วมันก็กลายเป็นข่าวกระจายไปทั่วหมดเลยผมว่าประนั้นควรหยุดเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน Liverpool คือสโมสรที่ผมให้ความเคารพอย่างสูงแฟนบอลต้อนรับผมเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่ส่วนเรื่องอนาคตเราก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับทางซาดิโอมาเน่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่มาค้าแข่งกับทาง Liverpool เมื่อปี สองพันสิบหก โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเก้า เกมทำไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ประตูกับอีก สี่สิบแปด แอสซิสต์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และก็สโมสรโลกอย่างละหนึ่งสมัยในเวลานี้ มาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานข่าวนะว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกจะไม่ร่วมทีมสำหรับการเตรียมตัวช่วงปรีซั่นในช่วงเดือนหน้าโดยกองหน้าทีมชาติโปแลนด์แสดงออกอย่างชัดเจนนะว่าต้องการจะย้ายออกจากถิ่นอารีนั้นอารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเป้าที่จะย้ายไปเล่นกับทางบาร์เซโลนาทีมดังแห่งสเปนแม้ที่ผ่านมาทางบอร์ดบริหารของทีมแชมป์จากทางเยอรมันจะออกมายืนยันหนักแน่นนะว่าจะไม่ปล่อยเลวานดอฟสกี้ออกจากทีมในขณะที่ตัวนักเตะนั้นเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะ อย่างไรก็ตามทางสื่อแดนกระทิงได้เผยนะว่าทางเลวานดอฟสกี้ปฏิเสธที่จะร่วมงานหรือว่าร่วมซ้อมในช่วงปรีซั่นของสโมสรที่จะเริ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคมเพื่อกดดันให้สโมสรปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปซึ่งเลวานดอฟสกี้ทำผลงานสุดยอดในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยการกดไปถึง ห้าสิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากทั้งหมด สี่สิบหก เกมให้กับทางทีมของจูเลียนนาเกลมันโดยนับตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ทำไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสิบสี่ ประตูกับอีก เจ็ดสิบสอง แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เกมในเวลานี้ แฮร์เบิร์ต ไทเนอร์บิ๊กบริหารบาเยิร์นมิวนิกแสดงความชัดเจนเกี่ยวกับข่าวเรื่องที่ว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวซาดิโอมาเน่กองหน้าหงแดง Liverpool มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแฮร์เบิร์ต ไทเนอร์ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเปิดใจเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับทางซาดิโอมาเน่แนวรุกฟอร์มฮอตหงแดง Liverpool หลังจากที่ทัพเสือใต้ตกเป็นข่าวกับนักเตะในช่วงที่ผ่านมาโดยกองหน้าทีมชาติเซเนกัลนั้นกลายเป็นเรื่องเด่นประเด็นร้อนนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่ถิ่นแอนฟิลด์หลังเจ้าตัวเปรยนะว่าอาจจะอำลาหงแดงเพื่อจะออกไปหาความท้าทายใหม่ในครั้งนี้ สำหรับสโมสรที่มีแนวโน้มบอกว่าจะได้ดาวยิงวัยสิบปีรายนี้ซึ่งจะให้กับทางเดอะเรดหนึ่งร้อยยี่สิบประตูจากการเล่นร่วมกัน สองร้อยหกสิบเก้า เกมร่วมทัพส่วนใหญ่แล้วสื่อมั่นใจนะว่าคงจะเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ ซึ่งในกรณีไฮเนอร์ได้ออกมาแสดงความเห็นนะว่าถ้าบาเยิร์นมิวนิกต้องการนักเตะคนไหนมาร่วมทีมมักจะไม่เคยพลาดหากเราต้องการนักเตะอย่างจริงจังและก็มีความสามารถที่จะคว้าเขาได้เลยแต่เขาจะต้องเหมาะสมกับเราที่นะในเวลานี้ ผู้เล่นในทีมของทางเจเก้นคล็อปสร้างสถิติน่าสนใจจากทั้งหมด หกสิบสาม เกมในฤดูกาลที่ผ่านมาส่งผลให้ทีมได้ชูถ้วยคาราบาวคัพและก็อิมิเรตส์ เอฟ เอ คัพด้วยการช่วยเหลือจากทางรีวิวโชว์ทาง แอล เอฟ ซี ที วี เราได้เจาะลึกข้อมูลของนักเตะ ห้า คนในรายการที่เพิ่งผ่านพ้นไป โดยกันนี้ไปมุ่งกันที่ Mohamed Salah กันก่อนกันละกันมันเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเจ้าของรางวัลนักเตะฟุตบอลยอดเยี่ยมของผู้สื่อข่าวซาลาห์ยังคงคว้ารางวัลรองเท้าทองคำและก็เพลย์เมเกอร์แห่งปีจาก ยี่สิบสาม ประตูและก็อีก สิบสาม แอสซิสต์โดยมีค่าเฉลี่ยในการมีส่วนร่วมกับทุกประตู เจ็ดสิบเจ็ด นาทีในฤดูกาลนี้มีแค่เบคาริมเบนเซม่าและก็คิลิยันเอ็มบัปเป้ที่มีสถิติดีกว่าใน ห้า ลีกดังของยุโรปซาลาห์ยังมีสถิติมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกจับบอลมากที่สุดในเขตโทษคู่แข่งและกระจายบอลทะลุตามช่องได้แม่นยำที่สุด ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเฟอร์จิล ฟันได เซนเตอร์ฮาล์ฟรายนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมหลังการบาดเจ็บหันฤดูกาล สองพันยี่สิบ ลงไป ฟานไดค์คนนี้เหนือกว่าทุกคนในพรีเมียร์ลีกกับสถิติในการดวลกันในเกมรับที่เอาชนะคู่แข่งได้มากถึง เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการแย่งมงของเขาก็ยิ่งดีกว่าเขาชนะ หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งในการดวลกันกลางอากาศดีที่สุดระหว่างช่วงเวลาในอาชีพของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งเจ้าของเสื้อเบอร์สี่ยังคงมีส่วนกับคลีนชีทมากที่สุดในรายการนี้อยู่นะ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นอาริซงเบเกอร์ เป็นอีกครั้งกับรางวัลถุงมือทองคำจากผู้รักษาประตู Liverpool เขาเก็บทั้งหมด ยี่สิบ คลีนชีทในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเท่าแอนเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ยังมีอัตราเซฟสูงที่สุดในลีกซึ่งทางอาริสันเจอกับทางการยิงเข้ากรอบ หนึ่งร้อย ครั้งจากทั้งหมด สามสิบหก เกมในลีกสูงสุดเขาเซฟได้ถึง เจ็ดสิบหก ครั้งและเสียไปเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ประตูเท่านั้น คนต่อมาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นักเตะวัยสามปีที่ทำไปแล้วทั้งสิ้น สิบแปด แอสซิสต์ที่ดีที่สุดในอาชีพรวมไปถึง สิบสอง แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นรองเพียงแค่ซาลาห์ในรางวัลเพลย์เมเกอร์แห่งปี อย่างไรก็ตามเขาคนนี้ยังสร้างโอกาสและก็ครอสจากจังหวะโอเพนเพลย์ได้มากที่สุดจากตำแหน่งแบ็คขวานอกจากนี้ในส่วนของเกมรับไม่มีนักเตะจากทาง Liverpool คนไหนแย่งบอลคืนได้มากกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในลีกอีกแล้วซึ่งสเกาเซอร์จอมฟิตยังอยู่อันดับที่สี่ในหมู่กองหลังทั้งหมดสำหรับการชนะการครองบอลในครั้งนี้ และคนสุดท้ายก็จะเป็นทาคุมิมินามิโนะ หากไม่มีประตูของมินามิโนะ Liverpool จะไม่มีทางได้ดับเบิลแชมป์บอลถ้วยในประเทศเมื่อเขาเป็นดาวซัลโวทั้งสองรายการทั้งสี่ประตูในเกมคาราบาวคัพและก็ห้าประตูในศึก เอฟ เอ คัพเขายังทำประตูได้ค่าเฉลี่ยทุกหนึ่งร้อยหนึ่งนาทีมีอัตราส่วนที่ดีที่สุดในหมู่นักเตะพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นทุกรายการจากการยิงเข้ากรอบ สิบเอ็ด ครั้งตลอดทั้งฤดูกาลมินามิโนะเป็นตัวจริง เก้า นัดและก็ทำได้ถึง สิบ ประตูจากการยิงเหล่านั้นในครั้งนี้หลุยส์ ดิอาซปีกคนเก่ง Liverpool ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในตอนที่เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของเขาในเมืองบารังกาสของย่านลากัวคิราประเทศโคลัมเบียแถมยังได้รับของขวัญประจำถิ่นกลับมาอีกด้วยซึ่งดาวเตะวัยชาติรายนี้เพิ่งจะย้ายจากทาง เอฟ ซี เปอร์โตไปอยู่กับทาง Liverpool เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและสามารถทำผลงานโดยรวมได้อย่างน่าประทับใจจนมีส่วนทำให้ทีมได้ลุ้นแชมป์ครบทั้งสี่รายการก่อนที่ทางหงแดงจะได้แชมป์คาราบาวคัพกับทาง เอฟ เอ คัพไปเชยชมทางนี้ล่าสุดดีอาร์สมีโอกาสได้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดหลังจากที่เขาได้ไม่มีคิวนะฮะต้องลงเตะกับทางทีมชาติซึ่งคนในบ้านเกิดก็ต้อนรับเขาอย่างดีเพราะเขาถือเป็นฮีโร่ของท้องถิ่นโดยที่แข้งวัยชาติรายนี้ได้ทักทายกับคนเยาวชนคนในวัยเดียวกันและก็ผู้สูงอายุแถมเขายังได้รับน้ำส้มสายชูสูตรท้องถิ่นแบบทำมือเป็นของขวัญอีกด้วยสำหรับเมืองบารากัสนั้นถือเป็นหนึ่งในย่านที่ยากจนที่สุดของโคลัมเบียโดยเป็นที่เชื่อกันว่ามีประชากรอยู่ในเมืองไม่ถึง สี่หมื่น คนซึ่งทั้งหมดก็เป็นชนเผ่าวายูซึ่งเป็นชนเผ่าที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานในระดับหนึ่งเลยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ